สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 16 ตุลาคม 2565 ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้กล่าวระหว่างการลงพื้นที่ในรัฐโอเรกอน เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 เกี่ยวกับแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอังกฤษบอกว่าเป็นความผิดพลาดโดยเฉพาะการลดภาษีให้กลุ่มคนรวยระดับบนแต่ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจเป็นเรื่องของรัฐบาลประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องของสหรัฐอเมริกา เกี่ยวกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจภายในประเทศโจไบเดนก็ยืนยันนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐแข็งแกร่งมากและเขาไม่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการที่เงินดอลลาร์สหรัฐยังคงแข็งค่าต่อเนื่องแม้อัตราเงินเฟ้อในประเทศยังอยู่ในระดับสูงเนื่องจากว่ารัฐบาลสหรัฐจับตาด้วยความกังวลต่อสถานการณ์ของประเทศอื่นนั้นมากกว่า ด้านรัฐบาลอังกฤษนั้นยังไม่มีปฏิกิริยาต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐอย่างไรก็ตามนายเจเรมี่ฮันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ของอังกฤษก็บอกว่าอัตราภาษีบางรายการจำเป็นต้องเพิ่มขึ้นและการตัดสินใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจของประเทศต้องชัดเจนและจริงจังมากกว่านี้ และวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่านายกรัฐมนตรีลิซ ทรัสส์ตัดสินใจผิดพลาดในหลายด้านที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยเฉพาะแผนการที่ยกเลิกแล้วนั้นขาดเป้าหมายชัดเจนอย่างสิ้นเชิงว่าจะหาเงินจากที่ใดมากถึง 45,000 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 1.92 ล้านล้านบาทครอบคลุมระยะเวลาระหว่างปี 2569 ถึง 2570 ขณะที่เจเรมี่ฮันซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนที่ 4 ของอังกฤษภายในระยะเวลา 2 ปีต่อจากทางด้านควาซี่ควาเต็งซึ่งทางด้านลิซ ทรัสส์นายกรัฐมนตรีนั้นเพิ่งปลดออกจากตำแหน่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังอยู่ในตำแหน่งได้เพียงแค่ 1 เดือนกว่าๆเท่านั้นนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อทางด้านในส่วนของผู้นำสหรัฐอย่างประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของอังกฤษนะครับทั้งที่สภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเวลานี้ก็ไม่ได้ดีมากนักเนี่ยครับอัตราเงินเฟ้อนั้นก็ยังคง พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าโจไบเดนนั้นก็บอกว่าพวกเขาสนใจความเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลประเทศอื่นเนี่ยนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพเศรษฐกิจของประเทศอื่นมากกว่าความกังวลที่มีต่อสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในเวลานี้และยังมองว่าเรื่องของสภาพเศรษฐกิจภายในประเทศนั้นยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าเวลานี้สหรัฐอเมริกาค่าเงินดอลลาร์นั้นเนี่ยแข็งค่าต่อเนื่องนะครับการที่ค่าเงินนั้นแข็งค่ามากเกินไปนั้นก็ไม่ใช่จะส่งผลดีต่อสภาพเศรษฐกิจภายในประเทศมากนักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลของอังกฤษจากทางด้านโจไบเดนครับ